กลัวผี ผี เป็นทัศนะความเชื่อในจิตสำนึกของเด็กเกือบทุกคน เป็นความกลัวอย่างขึ้นสมอง อาจารย์ท่านจะกำจัดความกลัว โดยการให้เอาผ้าขาวที่ห่อศพเต็มไปด้วยน้ำเหลือง เหม็นอย่างร้ายกาจมาต้ม แล้วซัก ให้เอาไปห่มนอน เบื้องต้นทำให้บังเกิดความกลัวจนนอนไม่หลับ สะทกสะท้านอยู่เป็นเวลานาน แต่ก็ยังกลัวไม่ไหว ไม้ที่ใช้ทำโทษเด็กที่ทำผิด มากกว่า จึงต้องทนทรมานจนจิตค่อยสงบ เมื่อรู้ว่าไม่มีอะไรกลัวถึงที่สุดแล้ว มันก็จะไม่กลัว นอกจากแก้ความกลัวด้วยการให้ห่มผ้าห่มศพ ท่านให้ไปนั่งบนเชิงตะกอนหลังจากเผาศพใหม่ๆ ความกลัวบังเกิดขึ้นอีก เพราะความเงียบในยามดึก มันวังเวง เยือกเย็นจับจิต กลัวจนเหงื่อแตก ทั้งๆที่อากาศหนาวเย็น จนกระทั่งหายกลัวไปเอง อุบายเช่นนี้ช่างโหดเหลือเกิน แต่เมื่อผ่านไปได้ เกิดประโยชน์ต่อชีวิตเรา คุ้มค่าต่อการเสี่ยงต่อจิตใจจะแตก เกิดวิกลจริตไป ดีที่จิตใจเข้มแข็ง ทำให้ไม่กลัว ในที่สุด ความกลัวผี จางหายไปจากจิตใจโดยสิ้นเชิง กลับมากลัวผีอีกครั้ง จิตนี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้ เพื่อให้เป็นเรื่องเดียวกัน จึงยกมากล่าวเสียช่วงนี้ จะได้ไม่ข้ามไปข้ามมา เมื่อครั้งได้พบอาจารย์ทางกรรมฐาน ได้ติดตามไปศึกษาธรรมกับท่าน คือหลวงพ่อริม รัตนมุนี ท่านเป็นพระอริยสงฆ์องค์หนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าจะกล่าวในบทต่อๆไป คืนหนึ่ง ท่านพาข้าพเจ้าไปในป่าช้าวัดป่าสามัคคี ระบือธรรม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ท่านถามว่ากลัวผีไหม ข้าพเจ้าตอบทันทีด้วยความมั่นใจ ไม่กลัว ท่านบอกดีแล้ว คืนนั้นท่านพาเดินไปในป่าช้าหลังวัด ที่อยู่ห่างตัวเมืองเป็นที่เงียบสงัด ในเวลาเที่ยงคืนพอดี ท่านบอกให้นั่งบนเนินดิน ที่เป็นที่ฝังศพผีตายทั้งกลม บอกให้นั่งสงบจิต เจริญกรรมฐาน อยู่ที่นี่ อย่าไปไหน หลวงพ่อจะทำธุระด้านโน้น ประเดี๋ยวจะมา แล้วท่านก็เดินจากไป ความเงียบ อากาศที่หนาวเย็นจับใจ เสียงสัตว์ต่างๆออกหากิน เดินกระทบใบไม้แห้ง ทำให้ตื่นกลัวอยู่ตลอดเวลา ความเงียบมันเพิ่มความวังเวงทีละน้อยทีละน้อย ความกลัวค่อยๆเพิ่มขึ้นตามลำดับ นึกถึงหลวงพ่อไปไหนนี่คือมโนสำนึกในจิตที่บังเกิดขึ้น แต่ที่สำคัญ กองดินที่นั่งอยู่มันฟูขึ้นทีละน้อยทีละน้อยทำให้ยิ่งกลัวมากขึ้น เอาจิตเกือบไม่อยู่เมื่อคิดว่า นี่คือหลุมฝังศพผีตายทั้งกลม มันยิ่งเพิ่มความน่าหวาดกลัวมากขึ้น แต่ก็พยายามข่มจิตไม่ให้กลัว ช่วงต้นมันดื้อเอาไม่ลง จึงต้องกำหนดตาย ตัวเรานี้ก็อาศัยซากศพอยู่ไม่เห็นมีอะไร ร่างกายของเรา เอาเหตุผลเข้าหักล้างความกลัว จิตจึงค่อยๆสงบลงได้บ้าง และค่อยๆสงบเกือบสนิท หลวงพ่อริมเดินกลับมาถามว่ากลัวไหมตอบว่ากลัวแต่หายกลัวแล้วท่านบอกดีแล้วไม่มีอะไร รู้จักตัวเองแล้วหรือยังเห็นตัวเองแล้วหรือยังหมายถึงจิตที่มันแสดงออกต่างๆนั่นแหละตัวเรานอกจากนั้นจิตที่มีความโลภ โกรธหลงนั่นแหละตัวเรา จำไว้ หากทำลายมันได้จิตก็จะสงบสว่างพบความสุข โดยปราศจากสิ่งผูกพัน ได้เห็นแล้วถึงวิธีบังคับจิต ให้จำเอาไว้ทำให้ชำนาญ ธรรมของหลวงพ่อที่สอนนั้นง่ายสั้นเห็นจริงรู้จริงได้จริงเข้าใจจริงไม่ต้องอธิบายหากได้ปฏิบัติและหลวงพ่อบอกว่าอย่าทำตัวเป็นข้าวสารให้ทำตัวเป็นข้าวเปลือก พบพระอริยสงฆ์ในวัยเด็ก พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ เรียกตามภาษาใต้ เทพเจ้าของชาวปากใต้แห่งวัดสวนขัน แม่ได้พาไปกราบไหว้ขอพรท่านอยู่บ่อยครั้งในปีหนึ่งหนึ่ง พ่อท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบศีลบริสุทธิ์ทรงด้วยอภิญญาธรรม สามารถรู้เห็นเหตุการณ์ต่างๆล่วงหน้า ทั้งมีวาจาสิทธิ์ ท่านมีเมตตากับทุกคนไม่เลือกชั้นวรรณะ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ชรา ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับทุกคน มีทุกข์ ท่านจะช่วยอย่างเสมอภาคกับทุกคน ทั้งช่วยเหลือชุมชนให้พัฒนา ช่วยพัฒนาวัดต่างๆให้เจริญรุ่งเรือง ทั้งได้แสดงกฤษฎาภินิหารต่างๆนานาให้เป็นประจักษ์กับสายตาของทุกคน แสดงความกรุณาอันสมควรแก่กิจของสงฆ์ จิตห่อหุ้มไปด้วยองค์ธรรมท่านพูดน้อยกล่าวเฉพาะหลักธรรมที่เป็นประโยชน์ไม่ใช้คำพูดที่ไม่ดีให้อภัยกับทุกคนให้โอกาสกลับตัวเมื่อทำผิด ทุกคนที่ท่านให้คำอบรมจะกลับใจเป็นคนดี สิ่งที่ท่านมอบให้กับทุกคนที่ไปหาคือน้ำมนต์และชานหมากที่ท่านได้คายกาก อันเป็นที่ปรารถนาของทุกคน ที่สำคัญ พรอันทรงศักดิ์สิทธิ์จากปากของท่าน สิ่งที่ร้ายจะกลายเป็นดีกับทุกคนที่ป่วยก็จะหาย ที่ติดขัดก็จะปลอดโปร่งที่มีอุปสรรคก็จะผ่านไป ค้าขายไม่ดีก็จะดีคนเกลียดกันก็รักกันคนตกทุกข์ก็จะพ้นทุกข์คนไม่มีโชคก็จะโชคดีกันทุกคนที่ไปหาบุคคลใดได้พบถือว่าเป็นคนมีวาสนา พ่อท่านมรณภาพเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ร่างกายของท่านยังอยู่จนปัจจุบันแข็งเป็นหิน ข้าพเจ้า ได้รับความรัก และเอ็นดูจากพ่อท่านเป็นอย่างยิ่ง ท่านเอาไปนั่งตักของท่าน ใช้มือลูบหัว เป่าหัว ลงอักขระให้ ตลอดเวลาที่แม่พาไปหาท่าน ท่านจะทำเช่นนี้ พร้อมกล่าวให้พรวิเศษอันทรงศักดิ์สิทธิ์ จากวาจาสิทธิ์ที่เลื่องลือไปทั่วประเทศ ใครก็อยากไปกราบขอพรอันวิเศษ ขอชานหมากอันเป็นของวิเศษยิ่งจากมือท่าน จึงเป็นที่เคารพของคนทั้งประเทศ แม้ขัดข้องอันใด บนบานกับท่าน ก็มักจะได้ผล หากเราตั้งมั่นและเป็นคนดี ข้าพเจ้าไปกราบท่านตลอดจนโต ได้ใกล้ชิดได้ปรนนิบัติดูแล นวดแก้เมื่อย ให้ท่านเมื่อได้พบ ได้ทำเช่นนี้ ท่านเสมือนครูบาอาจารย์องค์แรกของข้าพเจ้า พรที่ท่านให้ไว้ เป็นไปตามที่พ่อท่านได้เปล่งวาจาให้พรทุกประการ จนถึงทุกวันนี้ พ่อท่าน สถิตอยู่ในใจของข้าพเจ้าตลอด กงห่วงใยแม่ หลังจากกงเสียชีวิตลง ด้วยจิตที่เป็นห่วงแม่อันเป็นลูกผู้หญิงคนเดียว ทั้งเป็นที่รักดังดวงตาดวงใจ วิญญาณของกงคงวนเวียนมาหาแม่มาบอกมาช่วยเหลือแม่ตลอดเวลาไม่ได้ห่างไกลตัวแม่เลยแสดงให้เห็นว่าด้วยผลบุญที่กงได้บำเพ็ญบารมีทานศรัทธาในพระพุทธศาสนาและถวายข้าวพระทุกอาทิตย์ที่กงสีในเหมืองแร่ทั้งเลี้ยงดูทุกคนในตำบล มีจิตที่สะอาดบริสุทธิ์ตลอดชีวิตเมื่อกงเสียชีวิตแล้ว ดวงวิญญาณของกงไม่ได้ไปอบายภูมิไปเป็นสัมภเวสี แต่ไปสู่เทวภูมิ เป็นโอปปาติกาเทพจึงได้มาหาแม่คอยช่วยเหลือด้วยความเป็นห่วงไม่ถูกกักขังอยู่ในอบายภูมิเป็นแน่ ด้วยความเป็นห่วง มาบอกในนิมิตให้ไปซื้อที่ที่มีสินแร่ มาให้ตัวเลขเพื่อซื้อหวยใต้ดินและบอกแม่ว่าจะมาอาศัยอยู่กับเต่าพรุ่งนี้เห็นแล้วให้เลี้ยงเอาไว้ด้วย ในวันรุ่งขึ้นก็มีลูกเต่าเดินเข้ามาในบ้าน แม่เห็นก็จับเลี้ยงไว้ในกะละมังจนตัวโตจากนั้นมาแม่ก็มีโชคค้าขายก็ดีมีชีวิตที่ดีขึ้นสุขสบายขึ้นตามลำดับ ขณะนั้นข้าพเจ้าอายุมากพอสมควร อายุย่างเข้าสิบห้าสิบหกปีแล้ว แต่ด้วยผลกรรมซ้ำเติมอีกระลอก น้องชายของพี่เขยมาเห็นก็ขโมยเต่าที่สถิตวิญญาณของกงไปฆ่ากิน กงได้มาบอกแม่ว่า ถูกเอาไปขังไว้มาไม่ได้แล้วให้ดูแลตัวเองให้ดี จะต้องกลับไปในภพที่จะจุติแล้วให้แม่ไปช่วยแต่แม่ช่วยไม่ทันเต่าถูกเผาเอาเนื้อมากินเสียแล้ว ผู้ที่นำเต่าไปกินก็เกิดเจ็บป่วยปางตายแม่ต้องขอให้ยกโทษจึงจะหายจากการป่วย นับเป็นเรื่องแปลกแต่เป็นเรื่องจริงในครอบครัวซึ่งมีเกร็ดสาระอีกมากมายแต่จะขอละเว้นเอาไว้บ้าง บางเรื่องไม่สมควรเปิดเผย บางเรื่องไม่เป็นประโยชน์ให้เจริญปัญญาจึงไม่ขอเขียนเล่าไว้ในที่นี้เพียงแต่จะให้รู้บอกเหตุการเวียนว่ายของวิญญาณและการปฏิสนธิตามแรงของกระแสกรรมเท่านั้น ว่ามีจริงปรากฏได้เห็นได้ ท่านที่หลงผิดคิดว่าสิ่งที่ยังไม่บังเกิดให้พบเห็นนั้นไม่มี ไม่เป็นอย่างที่ท่านคิด ท่านคิดผิดแล้ว นั่นย่อมจะบดบังความรู้เห็นทำให้จิตใจคับแคบ อย่างวิวัฒนาการ ความเจริญทางด้านวัตถุในอดีตพบเพียงเล็กน้อยดังที่เห็นมาโทรเลขต้องต่อสายใช้มือเคาะตามรหัสสื่อสาร โทรศัพท์สมัยก่อนใช้มือหมุน ทีวีสมัยก่อนมีสีขาวดำต่อมามีสีการส่งปัจจุบันมีวัฒนาการก้าวหน้ากว่าเดิม ได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆเป็นระบบต่างๆจนกลายเป็นอาชีพสร้างความร่ำรวยให้แก่ผู้ที่ไม่เชื่อว่าสิ่งต่างๆมีอยู่แค่นั้นจึงค้นคว้าอย่างต่อเนื่อง ค้นพบรายละเอียดลึกลงไป ความลับในธรรมชาติถูกเปิดเผยอย่างต่อเนื่องปัจจุบัน เทคโนโลยีก้าวไกลสู่อนาคตไปเรื่อยๆเพราะความไม่คับแคบเปิดใจกว้าง ไม่ปิดประตูตัวเอง ความรู้สึกจึงยังไม่จบเท่านี้ ยังมีต่อไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุด ฉันใดก็ฉันนั้น อยากรู้จริงเข้าใจจริง พบจริงด้วยตนเอง ก็นำตัวเข้าไปทดลองค้นหาอย่างจริงจัง อย่างเอาเป็นเอาตาย ท่านก็จะพบเหตุ พบผล จากการทดลอง โลกของจิตวิญญาณ เป็นวิทยาศาสตร์ที่ละเอียดอ่อน ลึกกว่าโลกวิทยาศาสตร์ทางวัตถุมากนัก รู้จริงรู้สิ้นสุด หมดจด แต่โลกของวิทยาศาสตร์ทางวัตถุ รู้ไม่จริง เพราะ รู้ไม่สิ้นสุด รู้เฉพาะขณะนั้น ที่จริงยังต้องค้นต่อต่อไป จะพบไปเรื่อยๆ บางครั้ง ค้นจนตายแล้วก็ยังไม่จบ ไม่พบความจริงขั้นสุดท้ายได้ ความแตกต่างอย่างมีเหตุผล มีความถ่องแท้ ขอจงทำใจให้กว้างไว้เถิด